ช่วงที่ ปิติสุขเอกัคคตาในขั้นของทุติยฌานนี่แหละ เรียกว่าเป็นสติปัฏฐานก็ได้ เพราะว่าไฟแห่ง ความรู้สึกไฟแห่งอารมณ์ปะทุขึ้น อิสระ ถ้าเปรียบก็เหมือนกับว่าของมีค่าของเราหรือบ้านเรือนบ้านช่องเราเนี่ยของรักของหวงของเรามันถูกไฟเผา แล้วไฟเผานั้นไฟมันลุกไฟมันลุกแรงจนเราไม่สามารถที่จะเข้าไปดับไฟนั้นได้ ไฟมันก็ลุกอิสระแต่เรานี่ มีแต่ความดิ้นความทุกข์ความทุรนทุราย ที่อยากจะดับไฟแต่มันทำไม่ได้นั่นคือเป็น เป็นขั้นของสติปัฏฐานเป็นขั้นขององค์แห่งทุติยฌานอันเป็นอริยมรรคมีองค์แปด มันทำอะไรไม่ได้นั่นเอง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้มันเป็นสภาวะอย่างนี้แหละ บางทีก็เข้าไปรู้แจ้งกายในกายไปเห็น เป็นกรรมก็ได้ กรรมในอดีตอดีตชาติก็ได้ สภาวะแห่งกามราคะอะไรก็ได้ที่มันจะเผยตัวตนออกมาจะเผยออกมา ก็เรียกว่าเป็น อนิจจัง ในระดับของทุติยฌาน อันนี้จะเป็น ถ้าเป็นองค์แห่ง พระอริยบุคคลก็เป็น ขั้นของ พระสกิทาคามีคือสติปัฏฐานสี่ ก็กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเมื่อเจริญมากพอในขั้นของ องค์ทุติยฌาน ต่อไปมันก็จะทิ้งองค์แห่งปิติ องค์แห่งปิติ องค์แห่งปิติฝ่ายกุศลก็เป็นความ อิ่มเอิบความ สุขความพอใจอะไรก็ได้แต่มันเป็นที่ที่องค์ธรรมภายในนี่แหละ แต่ถ้าเป็นฝ่ายอกุศลมันก็จะเป็นฝ่ายความตื่นความกลัวความระแวงความตื่นตระหนกนี่มันลอยในใจเหมือนไฟนั่นมันลอยในใจแต่ตัวดิ้นก็ดิ้นใส่อยู่ตัณหามันยังไม่ดับทีนี้เมื่อ เมื่อพัฒนาขึ้นมันถึงจุดหนึ่ง ตัณหามันก็ดับตัณหามันก็แตกดับ มันจะมาแตกดับอยู่ในระหว่างฌานที่สองไปฌานที่สามเนี่ย เมื่อมันทิ้งวิตกวิจารปีติได้ ตัวตัณหาเอ๋ยมันก็ ตาย ก็เหมือน ไฟมันไหม้เต็มที่แล้ว ใจเราที่จะไปดับมอดมันไม่มีแล้วมันก็หมดอะไรตายอยากตัณหา ตัวตัณหาของเรา เมื่อเป็นอย่างนี้มันก็เข้าสู่องค์ฌานที่สาม ก็เหลือแต่ทุกข์หรือไม่ก็สุขอยู่งั้นถ้ามันมันมันเป็นในฝ่ายกุศล หรือก็ทุกข์อยู่งั้น เออมันก็รับทราบอยู่งั้นตัวปัญญาก็รับทราบอยู่งั้น ปัญญาก็รับทราบอยู่อย่างนั้นแหละ ก็เคลื่อนก็เจริญอย่างนั้นแหละเจริญแต่ตัวตัณหามันดับแล้วนะเนี่ย ทุกข์มันก็ทุกข์อยู่ในใจลึกๆอยู่งั้น ทุกข์มันก็ทุกข์อยู่งั้น แต่แต่เราผู้ทุกข์น่ะมันไม่ แต่ผู้ทุกข์มันไม่เกิดในนั้น เราผู้ทุกข์มันไม่มีในนั้น ทุกข์มันก็เคลื่อนทุกข์ทั้งวันนั่นแหละ มันขับเคลื่อนของมันอยู่งั้นแหละ อืมเหมือนไฟโลกันนี่แหละมันอยู่ในใจนี่ทุกข์ตัวนี้ เห็นไหมมันเจริญอริยมรรคแปดมาตั้งแต่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน เนี่ยมันเจริญมาอย่างนี้ ทีนี้เมื่อมันเป็นทุกข์อย่างนี้คนทั้งหลายก็จะกลัวว่า เอ๊ะทุกข์เนี่ยมัน มันน่ากลัวมันอะไรสารพัด แต่ทุกข์ตัวนี้มันไม่มีผู้ทุกข์มันไม่มีตัวตัณหาไปเกิดในทุกข์ ไอ้ที่เราเป็นทุกข์กันนี่หมายถึงว่ามันมีตัวตัณหา มันมีตัวตนเราเขา แต่ถ้าเข้าไปถึงสภาวะทุกข์สภาวะธรรมนี่ อันนี้มันเป็นองค์ แห่ง อริยสัจ คือเป็นทุกข์อริยสัจถ้าเป็นทุกข์อริยสัจนี่มันจะ ไม่มีผู้ไปทุกข์ ไม่มีผู้ไปเป็นทุกข์กับทุกข์นี้มันมันเป็นสภาวะธรรมมันเป็นปรมัตถธรรมล้วนๆนะนะ มันจึงไม่มีผู้ไปเป็นทุกข์กับสิ่งนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อทุกข์มันมันมาถึงขั้นนี้นี่แหละ หรือสุขถึงขั้นนี้แล้วมันเป็นสภาวะธรรมภายในล้วนๆทุกข์ตัวนี้ไม่เกาะเกี่ยวกับข้างนอกข้างนอกก็ไม่เกาะเกี่ยวกับข้างในหมายถึงว่าในส่วนสัมปชัญญะ มันก็ เจิดจ้าอยู่ข้างนอก ก็เจิดจ้าไป สติข้างนอกจะเจิดจ้าก็เจิดจ้าไปแต่มันไม่เกี่ยวกับข้างใน ความคิดนึกของเราในส่วน คิดนึกมานะอัตตาตัวตนก็คิดนึกไปแต่มันไม่เกี่ยวใส่อะไรเข้าไปมันก็ไม่ดับไม่หายไม่เลือนเพราะทุกตัวนี้มันคนละส่วนมันเป็นเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของจิตอันนี้จะเป็นส่วนของจิตแต่ส่วนของเราก็เจริญมาตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌาน มันยังมีส่วนของเราที่จะ แทรกแซงอยู่แต่ว่ามันด้วยองค์ธรรมแห่งอริยมรรคด้วยสมาธิฐิมันสมบูรณ์อะไรขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับมันจึงขับเคลื่อนได้ทีนี้เมื่อถึงองค์ตติยฌานนี่มันทำอะไรไม่ได้แล้วทีนี้มันเป็นธรรมล้วนๆเลย เป็นจิตสังขารล้วนๆเลย ไม่เกี่ยวข้องกับ เรา เหมือนกับคนละส่วนกันเลยนะ ก็จุดนี้แหละ ถ้าจะพูดถึงก็คือองค์แห่ง ตติยฌาน เป็นธรรมของ ขั้นของพระอนาคามีที่บรรลุขึ้นมาเรื่อยๆบรรลุขึ้นมาเรื่อยๆบรรลุโสดาก็ในขั้นของปฐมฌาน บรรลุสกิทาคาก็ขั้นของทุติยฌาน บรรลุพระอนาคามีก็คือขั้นของตติยฌาน ทีนี้เมื่อเจริญมากพอ ของขั้นของตติยฌาน มันก็เข้าสู่อุเบกขา คือมันละสุขละทุกข์ มันวางสุขวางทุกข์พอแล้ว วางสุขวางทุกข์พอแล้ว มันก็ละของมันเองทีนี้มันละเห็นไหมมันละวิตกวิจารละปีติทีนี้มันก็ละสุข ละสุขละทุกข์ ทีนี้ก็เหลือแต่อุเบกขาและก็เอกัคคตาอันนี้เป็นฌานที่สี่แล้วนี่เห็นไหม พอเป็นฌานที่สี่ก็แลอยู่งั้นแล้ว พอเป็นฌานที่สี่ก็แลอยู่งั้น แลอยู่ เป็น ปัญญา เป็น องค์ธรรมทั้งหลายที่สมบูรณ์ คือสมบูรณ์บริบูรณ์มาตั้งแต่ ฌานที่สาม สมบูรณ์บริบูรณ์มาตั้งแต่ ตติยฌานนั่นเอง แต่ในขั้นปฐมมันก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์มันก็ ในระดับหนึ่ง มรรคแปดก็ได้ในระดับหนึ่งทุติยฌานก็ สมบูรณ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ตติยฌานก็สมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็เหลือแต่องค์แห่ง อุเบกขา และแลอยู่ ก็ถือว่ามันขั้นสมบูรณ์สูงสุดเป็นมหาสติมหาปัญญาก็ว่าได้ ก็แลอยู่ เจริญอยู่ รออยู่ตรงจุดนี้ เมื่อมีความปรากฏแห่งขันธ์ออกมา เพราะว่าแลอยู่นี่มันจะเป็นความนิ่งเป็นอุเบกขาเป็นการรอเป็นการแล เมื่อแลอยู่แล้วความปรากฏขึ้น แห่งขันธ์ทุกข์ ที่จะถูกปลดปล่อยออกมาจากใจอย่างอิสระทีนี้ไอ้ขันธ์ทุกข์ตัวนี้กับที่เดินทางมาอันนั้นน่ะมันมันคนละอย่างนะอันที่เดินมานะมันเป็นกองทุกข์เป็นสภาวธรรมเป็นสภาวธรรมที่เป็น เกี่ยวข้องได้กับใจเรา พอมาถึงอริยสัจ ที่เป็นองค์ตติยฌานมันก็ยังเป็นกองทุกข์อยู่ เป็นจิตสังขารอยู่ แต่ทีนี้เมื่อเป็นขั้นอุเบกขาแล้วแลอยู่ทีนี้ความปรากฏออกมานะ ไอ้ขันธ์ตัวนี้จะเป็นขันธ์ซึ่งไม่เกี่ยวเนื่องกับตัวตนเรา เป็นความปรากฏแห่งขันธ์ขันธ์ทุกข์กองทุกข์ที่จะ ถูกวางออกมาหรือไหลออกมาจากใจนั่นเอง ไหลออกมาจากใจ ก็ขั้นนี้ก็เป็นอัน สูงสุดแห่งอริยมรรคมีองค์แปด ก็คือบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนั่นเอง อันนี้ก็แสดงในอาการของ อริยมรรคมีองค์แปดในการบรรลุมาแต่ละขั้นแต่ละขั้น อันสุดท้ายนี่เป็นขั้นของ สูงสุด เป็นขั้นของอรหันต์ก็ว่าได้ บุคคลใดเจริญกรรมฐาน ย่อมเป็นการเจริญ อริยมรรคมีองค์แปดให้เกิดมีขึ้น เมื่ออริยมรรคมีองค์แปดได้เกิดมีขึ้น ย่อมส่งผลให้สติปัฏฐานสี่ ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่สมบูรณ์บริบูรณ์ ย่อมส่งผลให้ องค์ธรรมได้ขับเคลื่อนและบริสุทธิ์ขึ้นได้ หรือเกิดวิชาและวิมุตติก็ได้ หรือไม่เกิดวิชาวิมุตติก็หมุนขึ้นสู่การบรรลุธรรมขั้นสูงสุดอย่างที่กล่าวมา อันนี้ก็ ขอให้ผู้ฟังได้ฟังแล้วก็ ไปใคร่ครวญ แล้วก็ พอเป็นแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นฆราวาส หรือ ภิกษุแม่ชีสามเณร ก็สามารถเข้าถึงอรรถถึงธรรมได้เสมอกัน ถ้าหากมีความเพียรแล้วก็ ปฏิบัติตรงจุดตรงเป้าหมาย ที่พระพุทธเจ้าได้วางแนวทางไว้ แล้วเราก็ปฏิบัติ การปฏิบัติก็เลยตัวหนังสือ เลยความเห็น เลยความเชื่อ เลยความคิดนึกของเรามันก็เข้าสู่สภาวธรรม แต่ถ้ายังติดอยู่ในขั้นความเชื่อ ความเห็นตัวหนังสือ อักขระพยัญชนะ อันนั้นมันก็จะไม่ทำให้เราเข้าสู่ กระแสธรรมได้ มันก็เป็นขั้นของการบริกรรมไปเรื่อยๆ การบริกรรม การยึด ยึดในศีล ยึดในธรรมไปเรื่อยๆ ความเป็นอิสระแห่งจิต ความเป็นอิสระแห่งธรรมก็มีขึ้นไม่ได้ ที่พูดไปว่าองค์แห่งจตุตฌานคือฌานสี่ ที่ว่าอุเบกขาแล้วแลอยู่แล้วเกิดความปรากฏแห่งขันธ์หรือ ขันธ์ทุกข์ต่างๆ ที่ซุกซ่อนอยู่ในใจ ซุกซ่อนอยู่ใน กายอะไรก็ตาม ที่ไหลออกมาจนหมดจนสิ้น นั่นแหละคือเป็นอริยสัจสี่ แล้วก็ ขันธ์ทุกข์ไหลออกมาถึงที่สุดแล้ว จิตก็หาที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้ จิตก็หลุดพ้นเป็นอิสระเป็นนิพพานธาตุไป ก็ขอความเจริญในธรรมจงมีกับผู้ฟังทุกท่าน ขออนุโมทนาธรรม